เอาลูกโป่ง เอาลูกโป่งอ้าปากแล้วก็ใส่
อ่าเอาลูกโป่งอ้าปากอ้าปากนะครับอ้าปากลูกโป่งนะครับอ้าปากลูกโป่งนะ อ๋อ แล้วอ้าอ้าปากแล้วใส่กับอะไรใส่กับอะไร
ใส่กับกลวยครับ
อ่าใส่กับกรวยนะครับดูนะเออมีใครมองไม่เห็นไหมเนี่ย โอ้ มันมันบัง เอาโต๊ะมาใช่ เอามาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าโอ้กูรู้สึกว่าโต๊ะมันจะขวางแล้วเนี่ยมามามาตรงนี้มาเดินมานี่เดินมาทางนี้คนอ่ะมาทางนี้คนคนอ่ะมาทางนี้อันนี้ไอ้ตัวนี้ปล่อยมันคนมาทางนี้เออ เออนี่วิธีการทำมันนี่เออ เออ อ่าแล้วเอาอะไรใส่ครับเนี่ย
เอาเบกกิ้งโซดาใส่ครับ
อ่านำเบกกิ้งโซดาใส่ใส่ขนาดไหนเดี๋ยวใส่ขนาดไหน
นะ
อ๋อใส่เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ เศษเศษอะไรเศษอะไร
หนึ่งเจ็ดสาม
เศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสามเนาะ เศษหนึ่งส่วนสามของอะไรครับ
เบกกิ้งโซดาครับ
ของขวดครับของขวดไม่ใช่ของเบกกิ้งโซดานะครับของขวดนะ
ของขวด
อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ไปล้างไปบังได้